เกมฟุตบอลนะครับ Total Football นะครับ รองรับจอย controller เต็มรูปแบบนะ ครับผม
Thousands of fans have been looking forward to this moment. Finally, here it is. These two teams are going to fight it out today.
นี่ครับ
The atmosphere is filled with anticipation.
สังเกตได้ว่าหน้าจอจะไม่มีปุ่มกด ทัชสกรีนเลย
The referee signals for the game to begin.
ครับ เพราะ ว่าตัวเกมนั้นรองรับจอยครับ
The start is crucial.
แต่ถ้าเกิดใครไม่มีจอยก็สามารถเล่นแบบทัชสกรีนได้นะ ครับ
Looking for their teammates to find the space away from defenders.
เกมภาพสวยครับ
An important challenge from the defender to stop the attack.
อลังการงาน สร้างเลยทีเดียว เดี๋ยว จะ
Didn't even get a moment to settle there, the ball was gone.
บอกวิธีดาวน์โหลด ครับ ยิงสักทีนึง
Roaming in the half space.
อื้อหือติด
Lees-Melou.
เป็นศัตรูนอกนะ ครับ
Left the defender behind like he wasn't even there.
สามารถโหลดมาเล่นกันได้
Rashford.
สามารถหลอกยิงได้นะ ปุ่มกด นี่ตั้งมา
Carrying the ball nicely, now to play a key pass.
เหมือนฟีฟ่า เลยครับ
There are options on here.
อื้อหือ สัตว์
Trying a shot from long range.
บล็อกดีจริงครับ
Attacking on the flanks.
เอาพลาดครับ พลาดครับ กดโกออกได้เหมือนกันครับ นี่ครับ อื้อหือ
The keeper throws the ball out.
โอ้มัน ครับ
Biding their time, waiting to play the killer pass.
โอ้ส่งไม่ถึงเพื่อน
Lees-Melou. Plenty of curl on that pass. A chance to get a cross in. Before he even had a moment to think, the tackle had come in.
เดี๋ยว ส่วน การต่อจอยนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกออกมาอีกทีนะครับว่าใช้จอยอะไรเล่นนะครับ
Chamberlain.
ผ่านมือถือนะครับ
Horizontal pass. Rashford.
อื้อหือไม่ทัน อ้าว โอ้โห
Using the wide areas to focus in on the goal.
ส่ง ผิด ตัว
We've reached the interval in this match.
จบไปครึ่งแรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการดาวน์โหลดเกมนี้กันครับ ไปที่ให้เราไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็เซิร์ชหาคำว่า Total Football ครับ Total Football มันจะขึ้นมาลิงก์แรกเลยนะครับ เป็น Total Football สำหรับ Android Download เอ พี เค นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เว็บไซต์นี้ครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาหาสีฟ้านะครับ ที่เป็นคำว่าเวอร์ชันล่าสุดฝั่งซ้ายนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็มากดตัวนี้ครับ สีเขียวดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะฮะ โทรศัพท์มันก็จะแจ้งเตือนว่าเป็นไฟล์ที่อันตราย แล้วก็กด ดาวน์โหลดต่อได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ช่วงที่กดติดตั้งนะครับ มันจะแจ้งเตือนนะครับว่าเป็นไฟล์อันตราย แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะ เข้าสู่เกมโดยการล็อกอิน อีเมลก็ได้ครับ ล็อกอินอีเมลแล้วก็ Facebook นะครับ ส่วน ตั้งค่า จอยนะครับเดี๋ยวผมทำ
Back in action here as the second half begins.
คลิปแยกอีกทีนึงนะครับ บอกว่าอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้นะ
Picked up on the flank.
เป็นเกมที่รองรับจอย โดยตรงนะครับ ไม่ใช่ ทางการเป็นการตั้งค่าปุ่มผ่าน
Rashica. So quick into the tackle there.
แอป อื่นนะครับผม คือเสียบจอยปุ๊บ คือเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้อง
Bringing the wingers into play in this attack.
ไม่ต้องตั้งค่านะครับ
Biding their time, waiting to play the killer pass. Rashica. Nice possession, but needs support. Rashica!
เกือบโดด
An important challenge from the defender to stop the attack. Messi. Horizontal pass. Keeping the ball well, moving the opponents around. Play will be restarted with a throw-in. Puts in a good challenge on the flank. Causing problems. Tried a shot from just outside. The cross comes in short to the front post. Finally, the crowd are happy to have seen a goal.
จน ได้ หนึ่งศูนย์เนี่ยครับ มัน ดูครับช้า ยิงติดเซฟครับ แล้วก็เปิดโด่งเข้ามาเป็นแรดฟอร์ดโขกด้วยไหล่ <laughs> เข้าไปครับ สนุกครับใช้จอยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ